สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะคะ วันนี้พี่พีอยู่ในบรรยากาศ fitting ของละครเรื่องละอองเทศค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าบรรยากาศจะสนุกขนาดไหน ไปชมกันเลย
ชีเสิร์ฟผัดไทยสู้ชีวิต
ผัดไทยสู้ชีวิตทางนี้นะจ๊ะ ใครอยากกินผัดไทยมาทางนี้เลยจ้า
ชีเสิร์ฟความสดใส ชีเสิร์ฟความดราม่า
ฉันก็ลูกแม่เหมือนกันนะ
ทั้งหมดชีครบพร้อมเสิร์ฟในคนเดียว พีพีพัชญาในละครเรื่องใหม่ละอองเทศ บททดสอบชีวิตเริ่มต้นตั้งแต่วัน fitting เลยล่ะค่ะ ค่ายมงคลดีโปรดักชั่นจัดรถเข็นขายผัดไทยมาให้แม่ค้ามือใหม่ได้จับตะหลิวเคาะกระทะให้ปังดังสุดๆ กับบทบาทดอลลี่ สาวน้อยที่เต็มไปด้วยพลังบวก เสื้อผ้าทะมัดทะแมงพร้อมสู้ชีวิต ลุยทุกสถานการณ์ถึงบททดสอบชีวิตจะยากแค่ไหน แต่มีหนุ่ม support heal ใจอยู่ทางนี้ค่ะ พระเอกชอน ชวิศการมาในลุคหล่อเนี้ยบ เป็นหนุ่มนักเรียนนอกอบอุ่นอ่อนโยน จนนางเอกของเราต้องฉีกข้อสอบเพราะหนุ่มคนนี้คือคำตอบของชีวิตค่ะ
ง่ายๆเลยสบายๆมัดผม
นี่ไงอย่างนี้ไงชิวๆเลย
ใช่ชิวๆค่ะขาสั้นขายาวบ้าง
อ่า
เอาที่เราถนัดพร้อมที่จะเสิร์ฟคือเราเป็นคนที่มีความสามารถเรื่องแบบการทำผัดไทยมาก แล้วก็มันไม่ใช่ผัดไทยธรรมดา มันเป็นผัดไทยแบบลีลานิดนึงมันแบบว่า
อ่า
มีลีลา
โชว์ลีลาพร้อมร้องเพลงไงในบท
โชว์ step นิดนึง
อ่า ส่วนผมนะครับรับบทเป็นกรินครับวันนี้เจอจับเปลี่ยนใหม่หมดเลย คือแบบขายลุคใหม่
บอกไว้เลยว่าพี่โอ๊ตหล่อมาก
เอ อทำดีมากทำดีมากทำดีมาก คือทางสไตลิสต์เขาก็อยากให้ฉีกนิดนึงจากเรื่องอื่นๆก็เลยออกมาเป็นมาดธุรกิจที่แบบเซอร์ๆเท่ๆหน่อย character พี่เนี่ยต้องโตกว่าพีด้วยแหละในเรื่องแบบมากๆ
ใช่ แล้วพี่ชอบเด็กเหรอคะ
ก็พี่ก็ไม่ติดค่ะพี่ก็ไม่ติดค่ะนั่นเอง
ก็ฝากแฟนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับละครเรื่องละอองเทศด้วยนะคะ ฝากเลยนะคะ
เห็นพีพีนะครับอย่าคิดว่าต้องร้องห่มร้องไห้อย่างเดียวไม่ได้มีแค่ร้องไห้นะมีหัวเราะไปด้วยแล้วก็ร้องไปด้วย
อันนั้นบ้า ออกแนวบ้า
<laughs> มีครบรสครับละอองเทศฝากติดตามด้วยครับ
เคมีใหม่ๆ จัดมาให้แฟนละครแล้วนะคะบิ๊กเอ็มสุเมธากับเฌอ เฌอลีน หนุ่มบิ๊กเอ็มมาทางเด็กช่างรักจริง ซ่อมรถเก่งพร้อมบวกทุกสถานการณ์ ส่วนสาวเฌอลีนมาเต็ม2ลุคทั้งเรียบร้อยอ่อนหวานและเปรี้ยวปรี๊ดเข็ดฟัน คู่นี้เคมีเข้ากันมากค่ะ
ก็เชิญนะคะเป็นสาวเรียบร้อยค่ะ ชื่อว่ากัลยาณีนะคะ เป็นคนเรียบร้อย พยายาม keep character ค่ะ เพื่อที่พอเราแสดงมันจะได้แบบ flow ไปกับ character นั้นค่ะ
เป็นคนหล่อๆคนหนึ่งนะครับ ตาม character เราก็จะเป็นคนที่เถื่อนๆหน่อยดิบเถื่อนหน่อยนะครับ เป็นคนห้าวๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ เป็นคนไม่ยอมใครอะไรเงี้ยครับ ก็จะแต่งตัวแนวเด็กช่าง
ฝากติดตามนะคะละอองเทศช่อง 7 HD
ถ้าต้องการความแซ่บเธอคนนี้พร้อมเสิร์ฟเช่นกัน แพม สุชานุชกับบทบาทแบบใหม่แบบสับ สีสันและ detail ของชุดดึงดูดสายตาเป็นที่สุด และสายตาคู่เดียวที่เธออยากให้มองคือพระเอกชอน ชวิศการเท่านั้นค่ะ
พลิกบทบาทมาเล่นร้ายค่ะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันลุคส่วนใหญ่ก็แนวนี้แหละอาจจะไม่ได้หวานมันจะไม่ได้เรียบร้อยมาก ก็คือดูทันสมัยดู fierce เขาบอกว่าหน้านิ่งต้องหน้านิ่งดุดุหน่อยจิกจิกหน่อยเหวียงเหวียงหน่อย ยิ้มไม่ได้ยิ้มแล้วดูเป็นคนดีเลย รอบนี้นะคะ แพมก็พลิกบทบาทมาเป็นเล่นบทร้ายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจแพมแล้วก็พี่ๆนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
เรื่องนี้ต้องส่งกำลังใจให้นางเอกพีพีพัชญารัวๆเลยเลยค่ะ เพราะ safe zone เดียวในใจคือคุณพ่อสายฝอเคนสตรุตเกอร์ แต่ชีวิตเสียหลักไร้จุดหมาย ส่วนแม่เลี้ยงหลิน นุศราก็ tag team กับลูกสาวใจร้าย มีนพิมพ์ชนกและมายมาริสาสาดความดราม่าใส่ชีวิตนางเอกไม่หยุดสองสาวแซบตัวจี๊ดประจำชุมชนมะลิซ้อนต้องตัวละครของมีนและมายเท่านั้นค่ะ
สไตล์รวมๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบคนมั่นอกมั่นใจในตัวเองแบบคิดว่าตัวเองสวยทำทุกอย่างเพื่อเงินมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสาวแซ่บสาวเปรี้ยวแบบ มีความเชื่อว่าแต่งตัวอย่างเงี้ยคือสวยอะพี่ สวยนะ ก็สวยนะ สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าเด่นมากอะเดินไปใครก็มองอะเต้นด้วยใช่ไหม
ใช่โอ้โหวันนี้ dance กระจายค่ะ สนุกมาก
ก็ฝากละครเรื่องละอองเทศด้วยนะคะว่าจะแซ่บแค่ไหน
ๆค่ะ อย่าลืมเจนนี่นะคะ
ดาวิกาค่ะ
ละอองเทศยังมีนักแสดงคุณภาพอีกคับคั่งที่เตรียมมาสร้างความสนุกในช่วงเวลาดีๆ ก่อนข่าวภาคค่ำเริ่มตอนแรกพุธที่ 12 มีนาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ